ครับสวัสดีครับ พี่น้องชาวจังหวัดระยองทุกท่านครับและที่เข้าชมรายการ ของพลังไทยทีวีนิวออนไลน์และก็ ทันข่าวทีวีออนไลน์นะครับกับผม นายกสมาคมสื่อพิมพ์สื่อสารมวลชนก็ได้ติดตามข่าวของโรงงานระเบิดไฟไหม้ นะครับนั่นก็คือบริษัทวินโมเสสจำกัด ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ ที่ เราคิดว่าเรื่องนี้คงจะไม่จบง่ายๆนะครับหลังจากที่มีการ เกิดเหตุตั้งแต่ 22 ถึงวันที่ 25 ก็ยังไฟก็ยังไม่หยุดนะครับแต่มันเป็นฟันที่อยู่ในใต้บ่อต่างๆซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ได้ลำบากนะครับที่เสียสละ นะครับ ดังนั้นวันนี้ก็เลยถือว่าวันนี้ก็ออกรายการของท่านนายก เชษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ที่ได้ล่องสัญจรถึงจังหวัดจันทร์และระยองนะครับในการที่ไป ตรวจเยี่ยมผลไม้ทุเรียนมาหลายอย่างก็มาแวะ ที่ระยองนั่นคือการตรวจเยี่ยม สถานการณ์ในการติดตาม กับเพลิงไหม้โรงงานเก็บสาร เคมีอุตสาหกรรมวินโบเซสสั่งซึ่งก็ได้สั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับเร่งควบคุมสถานการณ์ให้เร็วที่สุดนะครับและยัง ได้กล่าวกับ นางพิมพัชราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและนายแพทย์ ซึ่งชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยสาธารณสุขก็เดินทางติดตามมาด้วยกัน แล้วก็ได้เห็นนะครับในภาพของอุตสาหกรรมโรงงานที่ถูกระเบิดไฟไหม้มาตั้งแต่ 22 ถึงวันที่ 5 ก็ยังไม่เสร็จนะครับท่านก็ยังห่วงใยในการที่อยากให้ พี่น้องสบายใจกับการที่เกิดเหตุร้ายแรงขนาดนี้ ซึ่ง ก็ ว่า นะครับ ก็ต้อนรับนะครับผู้ว่าก็เพิ่งจะเห็นนะครับผู้ว่ายองก็เพิ่งเห็นที่จะต้อนรับนะครับมานะครับแต่ไม่เห็นการรายงานต่างๆแต่ก็พอที่จะเห็นว่าได้ข่าวว่ามีการสรุปสถานการณ์ให้ทราบซึ่งรัฐมนตรี ท่านเชษฐา ซึ่งก็ห่วงพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้โรงงานและอาศัยอยู่เป็นพื้นที่อันตราย ซึ่งก็ให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องดูแลควบคุมให้เสร็จ เพราะยังตำหนินะครับสำหรับเกี่ยวกับผู้ที่รับผิดชอบนะครับล่าช้ายิ่งรัฐมนตรีที่ปดีกรมแรงงานอุตสาหกรรมหรือมลพิษต่างๆเนี่ย ทำไมถึงปล่อยชาวบ้านถึงเดือดร้อนนะครับซึ่งก็ยังกล่าวกับประชาชนว่าไม่ต้องห่วงได้สั่งพร้อมสั่งการให้พี่น้องที่ได้รับผลกระทบมลพิษ ซึ่งก็ท่านก็ถือว่าได้ให้ความสบายใจให้แก่พี่น้องชาว จังหวัดระยองนะครับนั่นคือหมู่บ้าน หนองพะวาหนองกลับตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองก็ที่ท่านก็ได้กล่าวนะครับซึ่งท่านก็ยังตำหนินะฮะยังไม่หยุดถึงนายจุลพงศ์ทีวีสินที่ปดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม ที่ได้ลงพื้นที่ ที่เกิดเหตุช้าเหลือเกิน ย้ำเป็นเรื่องสำคัญไม่ถูกต้องที่ลงพื้นที่ซึ่งทำให้ประชาชนเดือดร้อน ซึ่งท่านก็ได้กล่าวนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้รับหนังสือร้องเรียนจากเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมจังหวัดระยองและประชาชนในพื้นที่ที่รับผลกระทบก่อนที่ขึ้นรถกลับนะครับทีนี้ผมอยากมาเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมานะครับที่ว่า โรงงานเปิดอย่างไรเป็นมาอย่างไร นะครับซึ่งวันนี้ก็อยากจะให้แกรู้ไว้นะครับว่าโรงงานนี้เกิดขึ้นอย่างไร นะครับพี่น้องครับ ผมอยากจะให้รู้ที่มาที่ไปของโรงงานนี้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ที่มีการเกิดเหตุตั้ง 22 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งส่วนภาคเอกชน ที่เป็นเจ้าของและข้าราชการที่ออกไปอนุญาตแก่โรงงานแห่งนี้ บริษัทมีวินโปรเซสจำกัด จดทะเบียนตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคม 2550 มีทุนจดทะเบียน 200 ล้าน กรรมการบริษัทมี 3 ท่านด้วยกัน โดยได้แก่นายโอภาสบุญจันทร์และนายนามฤทธิรงค์และนายภูรินทร์บุญจันทร์ทั้ง 3 คนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่ลงลายมือชื่อและประทับตาสำคัญ บริษัท ก็มีอำนาจผูกพันกับบริษัทนั้นได้นะครับวินโบเซสเข้าสู่หนองพะวาด้วยการซื้อพื้นที่ 74 ไร่ 2 งาน 63 ตารางวา จากธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2554 และวันเดียวกันเองก็นำที่ดินดังกล่าวเนี่ยไปจำนองกับธนาคารทหารไทยจำกัด มหาชนสถานะที่ดินเป็นหนังสือรับรองทำประโยชน์ ดังที่เล่านะครับตอน 2 ว่าวินโบเซสเนี่ยได้พยายามขอใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงาน ตั้งแต่ปี 2554 เป็นต้นมาประเภทใบอนุญาตที่ขอในช่วงนั้นก็คือโรงงานระดับที่ 105 นั่นคือประกอบกิจการคัดแยกพัสดุไม่เป็นอันตรายแต่ถูกชาวบ้านในพื้นที่คัดค้านจนกระบวนการการอนุญาตก็ยืดเยื้อต่อไปนะครับแต่เวลานั้นเองวินโบเซสก็ลักลอบประกอบกิจการและขนของเสียเข้าพื้นที่จนกระทั่งเกิดการร้องเรียนเรื่องมลพิษและตรวจสอบพบการลอบฝังหมกและของเสียอันตรายลงใต้ดินในพื้นที่โรงงานจำนวนหลายบ่อด้วยกัน ตั้งแต่ปี 2556 นะครับ มีการฝังหมกในบ่อหลายจำนวนนี่ก็ได้ข่าวว่า 30 บ่อ นะครับที่เกิดระเบิดเนี่ยไม่หยุดเนี่ยเพราะมันเป็นสารเคมีสารต่างๆที่หมกมุ่นนะครับให้เกิดระเบิดและเกิดไหม้ตลอดนะครับแล้วก็ต่อมาปี 2557 เนี่ยบริษัทที่จะพยายามขอใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานทำพลาสติกเป็นเม็ดแท่งทอหลอดแผ่นชิ้นผงหรือรูปทรงต่างๆบดด้วยพลาสติกอันเป็นจะจัดเป็นโรงงานประเภท 3ประเภทจำพวกนะครับ3ประเภทนะครับโรงงานระดับที่ 53 ที่จะขอนะครับใบอนุญาตในวงเล็บ 5 แล้วก็ 9 ทั้งที่ชาวบ้านก็ยังแสดงออกมาคัดค้าน อย่างชัดเจนแต่โรงงานอุตสาหกรรมสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดก็กลับพยายามที่เสนอผู้ว่าราชการให้นะครับจนกระทั่งผู้ว่าถึงกับ แสดงวิสัยทัศน์ออกมาเลยว่าชาวบ้านร้องเรียนอย่างเนี้ยจะไม่สนใจบ้างเลยหรือ นะครับเปิดโรงงานโดยไม่ขออนุญาตและระงับแล้วยังมีฝ่าฝืนขอสอบถามว่าจริงหรือไม่ แล้วดำเนินการอย่างไรเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่ สอบถามนายอำเภอบ้านค่ายและพิจารณาดำเนินการตามและกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเคร่งครัด ผู้ว่าขณะนั้นก็คือนายธานีสามีกิจนะครับสามารถกิจผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยรักษาการในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดระยองตอนนั้นท่านรักษาการอยู่นะครับมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับท่านนายธานี สามารถกิจเนี่ยท่านไม่ยอมท่านรู้อะไรคือความเดือดร้อนพี่น้องอย่างไรนะครับส่วนหัวหน้าฝ่ายโรงงานอุตสาหกรรมสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดระยองที่เสนอให้ออกใบอนุญาตก็คือนายพุทธิกร วิชัยดิษฐ์ ผู้ซึ่งต่อมาในปี 2562 ได้ขึ้นลงตำแหน่งอุตสาหกรรม นะครับจังหวัดระยองต่อเนื่องจนถึงปี 2565 อีกทั้งยังเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครในช่วงเป็นแห่งการขนย้ายกากแคปแมน ปี 2566 อีกด้วยครับ เวลาต่อมาทางอุตสาหกรรมจังหวัดระยองยังมีความพยายามดำเนินการเพื่อจะออกขอใบอนุญาตแก่วินโบเซต นะครับให้แก่บริษัทวิเศษต่อเนื่อง ซึ่งทางอุตสาหกรรมระยองก็ยังมีความที่จะทำให้นะครับเพื่อจะออกให้จนมาถึงปี 2558 แต่ก็ยังไม่ประสบนะยังไม่สำเร็จจนกระทั่งปี 2559 นายกร ณัฐวีม่วงน้อย ซึ่งดำรงตำแหน่งอุตสาหกรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนนั้นได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอุตสาหกรรมจังหวัดระยองและทางบริษัทวินโบเซตปรับเปลี่ยนมายื่นขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานนำสารสลายกรดด่างน้ำเสียปนเปื้อนตัวทำละลายและสารไฮไดคาร์บอน มาผ่านกระบวนการทางอุตสาหกรรมเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ ทำเชื้อเพลิงผสมเชื้อเพลิงทดแทนทำสีเกรด B และล้างภาชนะปัจจุบันด้วยการตัวทำลายเป็นโรงงานระดับ 106 นะครับใบอนุญาตเนี่ยจะอยู่ระดับ 106 เป็นอีกอนุญาตอีกแบบหนึ่งซึ่งหรือเรียกว่าโรงงานดีไซเคิลของเสียอันตรายนั่นเอง ชาวบ้านก็ยังคัดค้านนะครับคัดค้าน และอย่างชัดเจนและจริงจังอย่างเช่นเคยแต่แล้วในช่วงปี 2560 เนี่ยสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดระยองก็ออกใบอนุญาตประกอบกิจการแก่บริษัทวินโบเซจำกัดอีกถึง3ใบและออกใบอนุญาตมิให้ชาวบ้านมีการคัดค้านอย่างเช่นนะครับ ยังมีการออกนะจาก3ใบและออกใบอนุญาตมีไว้ในครอบครองซึ่งวัตถุอันตรายอีกจำนวน4ใบโอ้โหครับ ทั้งหมดเนี่ยดำเนินการโดยนายกรการจวินม่วงน้อย จำไว้นะฮะนายกรชัชวีม่วงน้อยซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยนั่นขึ้นนี่คือตำแหน่ง รองอธิบดีการกรมโรงงานอุตสาหกรรมปี 2562 2563 นะครับส่วนการลักลอบการประกอบกิจการในความหมายที่ว่าทำอย่างถูกแจงนั้นทั้งที่มีใบอนุญาต ไม่มีสิทธิ์ตลอดเวลากว่า5ปี ก่อนนั้น มีหลายฝ่ายที่เข้ามาตรวจสอบและดำเนินการต่างๆอยู่บ้างแต่ไม่มีผู้ใดสามารถจะสางปัญหาได้ แล้วการลักลอบที่ผ่านมานั้นก็เป็นการยุติด้วยการได้รับใบอนุญาตให้กลายเป็นการดำเนินโดยได้รับอนุญาตตามกฎหมาย ไม่น่าเชื่อนะครับ